สเปคคุณตี ฉันว่าคุณคิดผิดนะคะ
เป็นแค่ลูกค้ามาขายงานสะเอะมาด่ากูนักนะมึง
ผมรู้ครับ แต่ผมไม่ได้ชอบคุณ
คุณตีจะไม่ชอบด้าได้ยังไงล่ะคะ ด้าสวยสับซะขนาดเนี้ย
ผมไม่อ่อนไหวอะไรทั้งนั้นหรอก และผมก็ไม่ได้ชอบคุณ
หมิง เมื่อไหร่คุณตีเขาจะเข้ามาที่บริษัทอ่ะ ฉันคิดถึงเขาจะแย่แล้วเนี่ย
นี่น้อยๆหน่อยนะ นั่นมันเจ้าของบริษัทเรา แกอย่าหวังสูงเลยนะ
ฉันว่าฉันก็ไม่ได้หวังสูงนะ แต่ฉันมั่นใจว่ายังไงอ่ะ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะได้คุณตีเขามาเป็นผัว
เป็นผัวเลยเหรอ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าหวังสูง
แกเงียบปากไปเลย
ทานโทษนะคะ ที่คุณบอกว่าคุณเนี่ย สเปคคุณตี ฉันว่าคุณคิดผิดนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงเข้ามาในบริษัทคนอื่นได้หน้าด้านๆแบบเนี้ย
ฉันเป็น
อ๋อ นี่ใช่ลูกค้าที่เตรียมงานกับคุณตีใช่ไหมครับ เชิญด้านบนก่อนเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นแค่ลูกค้ามาขายงานสะเอะมาด่ากูนักนะมึง
บอกได้บอกนะ ทำงานไป เดี๋ยวคุณตีมาเห็น
อ้าวคุณตีมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณตีดูหล่อมากเลยนะคะเนี่ย
ด้า
ทำไมอ่ะก็คุณตีหล่อจริงอ่ะ คุณตีคะ เดี๋ยวด้าชงกาแฟแล้วเอาขึ้นไปให้ที่บนห้องนะคะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณนะครับ
เออคุณตีครับ มีลูกค้าที่เตรียมงานไว้รออยู่ข้างบนนะครับ
ฮะ ลูกค้า
ใช่ครับลูกค้ารออยู่ข้างบนครับ
อ๋อ อืม ขอบคุณมากนะหมิง
เดี๋ยวด้าชงกาแฟแล้วเอาขึ้นไปให้ด้านบนนะคะ คุณตี
นี่แกกะจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ฉันไม่เคยนกมาก่อน ฉันได้มาตลอด ไม่ว่าอะไรที่ฉันอยากได้อะฉันก็ต้องได้
เออคุณ เดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันลงไปรอข้างล่างนะ เออคุณหมิงคะ ฉันขอนั่งตรงนั้นได้ไหมคะ
ตามสบายเลยครับ
เอ้า นี่ยังไม่กลับอีกเหรอคะ มานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ ยังคุยงานไม่เสร็จเหรอ
เรื่องของฉัน
ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะถามนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็เป็นพนักงานของคุณตีเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
มิง ฉันฝากตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันเอากาแฟขึ้นไปให้บอสก่อน คุณตีคะ ด้าเอากาแฟมาให้ค่ะ
แต่ผมไม่ได้สั่งนะ
แต่ด้าอยากชงมาให้คุณตีนี่คะ คุณตีก็น่าจะรู้นะคะ ว่าด้าแอบชอบคุณตีมานานแล้ว ด้าเปิดเผยซะขนาดเนี้ย
ผมรู้ครับ แต่ผมไม่ได้ชอบคุณ
คุณตีจะไม่ชอบด้าได้ยังไงล่ะคะ ด้าสวยสับซะขนาดเนี้ย ต้องมีอ่อนไหวกันบ้างแหละค่ะ
ผมไม่อ่อนไหวอะไรทั้งนั้นแหละ และผมก็ไม่ได้ชอบคุณ เลิกหลงตัวเองสักทีเถอะ ออกไปจากห้องผมไป
คุณตี
ออกไป
อุ๊ปส์ ผู้ชายเขาไม่เลือกอะนะ ฉันก็บอกเธอแล้วไง ว่าเธออะไม่ใช่สเปคของตี ที่รักคะเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวเราต้องไปดูงานข้างนอกต่อนะ
ครับ เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนะ
ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ สเปคของตีอะคือฉัน เพราะว่าเขาเป็นของฉัน นี่เป็นพนักงานยังไงอะไม่รู้ว่าบอสตัวเองมีภรรยาแล้วอะ
อะไรนะคะ ภรรยา
ใช่ค่ะ ฉันคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของตี ขอโทษนะคะ ฉันว่าเธอเจอผิดที่ละ ทีหลังจะอ่อยผัวชาวบ้านอะก็หัดเช็คประวัติเมียเขาด้วยนะคะ ไปกันเถอะค่ะที่รักลูกค้ารอแล้ว
ครับ ได้ เดี๋ยวฝากที่นี่ด้วยนะ
ด้าลืมบอกแกไปว่าคุณเมย์อ่ะเขาเป็นเมียของคุณตี
เออ กูรู้แล้วไม่ต้องย้ำ เงียบปากไปเลยไป